สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมรีวิวส่งมอบงาน ชุดคอนโทรลชาร์จเจอร์อินเวอร์เตอร์หรือว่าชุดนอนนาโซล่าเซลล์นะครับ มีลูกค้าสั่งเข้ามาด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ 2 เจ้า เจ้าแรกเป็นรุ่น 1,600 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ ตอนนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ 1,600 วัตต์ ระบบ 12 โวลต์ใช้กับแบต 12 โวลต์นะครับ มี charger MPPT charger 60 แอมป์ นะครับ มีปลั๊กไฟ ระบบเบรกเกอร์ก็มีนะครับ มี surge กันฟ้า มีเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์เบรกเกอร์แบตเตอรี่ เบรกเกอร์ไฟฟ้า AC 220 โวลต์ แล้วก็เป็นตัว จำกัดกระแสเกินนะครับ ระบบก็ประมาณนี้ครับ เดินสายเสร็จเรียบร้อย ลงบอร์ดพลาสติกนะครับ เพื่อช่วยในการระบายความร้อนนะครับ ข้างนอกไม่ต้องไปใส่กล่องเหล็ก อาจจะระบายความร้อนได้ไม่ดีก็เลยเปลือยแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าตัวถังของอินเวอร์เตอร์เองนะก็คือ heat sink นะครับ พวกนี้จะเป็น heat sink ระบายความร้อนมันนะครับ อันอยู่ข้างนอกก็ให้อากาศภายนอกช่วยระบายความร้อนอินเวอร์เตอร์เองก็จะมีพัดลมช่วยระบายความร้อน ตัว charger เองก็จะมีพัดลมช่วยระบายความร้อนอยู่แล้วนะครับ ในระบบสาย ฝั่ง DC นะครับจะเป็นสาย DC นะครับ สายฝอยทองแดงฝอยนะครับ เบอร์ 2.5 นะครับพวกนี้ 2.5 เต็มนะครับ 2.5 เต็มนะ แล้วก็มีสายอินเวอร์เตอร์อันนี้เป็นตัวที่แถมมากับอินเวอร์เตอร์นะครับ น่าจะประมาณเบอร์ 6 นะครับ พ่วงเข้ามา ส่วนฝั่ง AC ก็จะเป็นสาย THW เบอร์ 2.5 นะครับ เพราะว่าระบบ 12 โวลต์ 1,600 วัตต์ กระแสที่จ่ายก็ประมาณ 3-5 แอมป์ไม่เกินนี้นะครับ สาย 2.5 เต็ม ของ THW นะครับ ใช้ได้นะครับ มาตรฐานนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือ 5,000 นะครับ มันจะมีรุ่น 3,600 วัตต์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ขยับจาก 1,600 แล้วก็เป็น 3,600 แล้วนี่ตัวใหญ่ขึ้นมาก็เป็น 5,000 ตัวนี้ลูกค้าต้องการ 5,000 วัตต์ ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ 5,000 pure sine wave นะครับ หน้าตา นี่ครับ มีพัดลม 2 ตัวนะครับ ด้านนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ บอกโวลต์บอกวัตต์บอกกำลังวัตต์ด้วยนะครับ output มี 2 ช่องนะครับ ใช้งานได้ 2 ช่อง อันนี้ตัวนี้ช่องหนึ่งที่เลือกใช้ก็เสียบมาใส่ตรงนี้ เบรกเกอร์ก็จะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ ดูนะครับ มี surge มีแผง เบรกเกอร์โซลาร์เซลล์มีเบรกเกอร์แบตเตอรี่ มีเบรกเกอร์ไฟ 220 โวลต์ มีตัวป้องกันกระแสเกินนะหรือที่เรียกกันชิโน timer นะครับ แล้วก็ MPPT Charge 60 แอมป์เหมือนกันนะครับ ต่างกันก็คือตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่อินเวอร์เตอร์แล้วก็ระบบสายครับ แล้วรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับ สายก็จะใหญ่ขึ้นตามนะครับ ดูนะครับ สาย DC นะครับฝั่ง DC จะเป็นสายเบอร์ 4 นะครับเบอร์ 4 เต็มทองแดงฝอยนะครับ สายแบตก็จะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ ตัวนี้เล็กนะครับตามระบบนะครับนี่ใหญ่ขึ้นเป็นเบอร์ 10 นะครับ คีย์เบอร์ 6 อันนี้เบอร์ 10 นะครับ ขึ้นมานี่ ผ่านขึ้นมาตรงเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับเบอร์ 10 พ่วงกับสายเบอร์ 4 ที่มาเข้าตัว charger ตัวนี้เป็นเบอร์ 4 หมดนะครับ เบอร์ 4 ทองแดงฝอยเต็มนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว 1,600 ก็จะเป็นสายเบอร์ 2.5 นะครับ จะต่างกันนะครับ แล้วก็ฝั่ง AC เองก็จะเป็นสาย THW เบอร์ 4 นะครับ เมื่อกี้เป็น 2.5 นะครับในรุ่น 1,600 ส่วนรุ่น 5,000 เนี่ย สาย output นะครับ AC output เป็นเบอร์ 4 นะครับ THW เบอร์ 4 เต็มนะครับก็จะใหญ่กว่านะครับ รองรับกระแสที่จ่ายได้มากขึ้นอาจจะถึง 10 แอมป์นะครับในรุ่นนี้ ประมาณ 7-10 แอมป์โดยประมาณนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวทดสอบก่อนส่งลูกค้าก็จะมีการ เช็ค QC ก่อนก็คือ ป้อนไฟ แล้วก็ตั้งค่า charger ให้ เดี๋ยวผมลอง ตั้งค่าให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะต่อ ไฟเข้าให้ ดูนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก่อน จำลองด้วยการ ป้อนไฟ DC เข้าไปนะครับแทนแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ ผมใช้แรงจ่ายไฟ DC ป้อนเข้าไปก่อน ตัวนี้เป็นรุ่น 12 โวลต์นะครับ ผมตั้งสัก 13 แล้วกันแบตเตอรี่นะครับ ประมาณ 13 โวลต์ อันดับแรกการใช้งานของชุดนอนนาโซลาร์เซลล์ก็คือต้องเปิดแบตเตอรี่ให้ charger เห็นก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเปิดอย่างอื่นนะครับ ให้เปิดแบตเตอรี่เป็นอันดับแรก ต่อเบรกเกอร์แบตเตอรี่เสร็จต่อสายเรียบร้อยแล้วก็เปิดเบรกเกอร์แบต charger จะติดนะครับ charger จะเห็นแผงเห็นแบตเตอรี่ก่อน มันก็จะแจ้งเลยครับตอนนี้เป็นแบตระบบไหนนะครับ12 โวลต์นะครับตรงนี้ครับ ก็จะแจ้งนะครับ พอเห็นเสร็จแล้วก็จะจ่ายได้ครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ยตอนนี้เปิดไว้แล้วครับตรงนี้สวิตช์เปิดไว้เรียบร้อย นะก็จะเห็นตัวนี้ก็จะมี หน้าจอแสดงแรงดันอยู่นะครับ 12.9 โวลต์ สีเขียวคือทำงานสีแดงตัวนี้ก็คือติด protect นะครับ ตอนนี้การตั้งค่าผมก็จะตั้งให้ลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการ ชาร์จ ใช้กับแบตอะไรก็แจ้งมาแล้วก็จะตั้ง เซตไว้ให้นะครับ ส่วนตัววิธีการเซต MPPT ชาร์จเนี่ยเดี๋ยว เอาไว้ในคลิปต่อไปเลยครับเดี๋ยวจะทำอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับไม่คลิปจะได้ไม่ยาวไปเดี๋ยวจะ งงนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้พอเปิดเบรกเกอร์เสร็จ charger เห็นอินเวอร์เตอร์ทำงานได้แล้วก็ปล่อยไฟได้ครับ ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์ไฟตัวนี้ถ้าต่อแผงโซลาร์เซลล์ก็เปิดชาร์จได้นะครับ หลังจากเปิดแบตเตอรี่เสร็จแล้วเปิดแผงโซลาร์เซลล์เป็นอันดับ2ครับปุ๊บ อันนี้แผงบวกลบเข้ามานะครับ บวกลบ จึ๊บเปิด แล้วค่อยเปิดไฟใช้งานปุ๊บ รอสักครู่ครับตัวชิโน timer ตัวเนี้ย ก็จะต่อ ได้ยินเสียงตับ ก็จะต่อไฟก็จะใช้งานได้เสียบปลั๊กใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็จำกัดกระแสก็สามารถตั้งค่าเองได้นะครับ มีวิธีเซตค่าอยู่ กดไปเซตค่าตั้งว่าจะจ่ายกี่แอมป์ถ้าจ่ายเกินก็ให้ตัด ป้องกันตัวอินเวอร์เตอร์ทำงานหนักแล้วคือ ยืดอายุการใช้งานของอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ ประมาณนี้ ปิด เดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งครับดูตัวนี้ต่อกันเลย ตัว 5,000 วัตต์นะครับ มาดูครับ วิธีต่อไม่ต้องกลัวต่อผิดนะครับผมมี label ติดชื่อบอกนะครับอันนี้สายดินไว้ต่อลงดินนะครับ ตัวนี้แผงขั้วบวกขั้วลบบวกลบ ฝั่งนี้แบต12 โวลต์เห็นไหมครับเขียนบอกว่า12 บวกลบนะ ในเบเกอร์ก็จะมี label ชื่อ บอกนะครับ ไม่ต้องกลัว ต่อง่ายครับนี่เหมือนครับ อันเนี้ย 5,000 วัตต์เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นไฟแบตเตอรี่ที่เราใช้ต้องเป็น 24 โวลต์นะ ผมใช้ ตัวเนี้ย แรงจ่ายไฟปรับค่าได้นะครับ ลองผมตั้งไว้สัก20 25ไหม โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ แบตลิถ้าเป็นแบตลิเธียมนี่ก็จะเยอะ25 26ได้หมดครับ เปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่อันดับแรกปุ๊บนะครับ ก็ดูให้ charger มันเห็นแบตก่อน เดี๋ยวนะครับ พอเห็นปุ๊บมันก็จะ detect เองครับว่าตอนนี้เป็นแบตระบบไหน มองเห็นไหมครับเนี่ยครับ24 โวลต์เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาเซตตั้งค่าว่าจะให้ ชาร์จแบตชนิดไหนแบบไหนนะครับก็ค่อยมาเซตเอา นะครับ เดี๋ยวตัวเนี้ยของลูกค้าผมก็จะเซตให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าจะแจ้งมาว่าใช้กับแบตอะไรนะครับ โซลาร์เซลล์เปิดไฟเข้าได้ นี่ครับหน้าจอ ของรุ่นนี้ครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ก็มีแรงดัน มีไฟขาออก มีความถี่แล้วก็กำลังวัตต์ที่ใช้ อุณหภูมิเครื่องนะครับ เสร็จแล้วใช้งานก็เปิดเบรกเกอร์ ไฟไปใช้ก็ต่อปลั๊กตัวนี้ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวใครจะต่อพ่วงเองต่อพ่วงจากจุดนี้ได้ครับ หลังที่ออกจากชิโน timer นี่ครับ เอาไปใส่ปลั๊กข้างนอกหรือลากไป main ไปทำตู้คอน sumer เบรกเกอร์ย่อยอีกก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับถ้าสนใจเดี๋ยวค่อยทักถามกันส่วนราคานะครับตัวเล็กตัว 1,600 วัตต์เนี่ย ชุดนี้ 4,500 บาทรวมค่าจัดส่ง ชุดนี้ 7,500 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับรุ่น 5,000 วัตต์ โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ